สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศ และสวัสดีพี่น้องอสส ชาวกทมด้วยนะครับ วันนี้อสมมีข่าวดีมากครับ ฟังทางนี้ด่วนครับ เป็นข่าวดีจากธนาคารธกสนะครับ โดยวันนี้ที่เพจธกส BAC Thailand ได้ขึ้นข่าวนี้ ขอบคุณข้อมูลรูปภาพกราฟิกนี้ และข่าวทั้งหมดจากเพจธกส BAC Thailand ท่านผู้ชมถ้าอยากจะอ่านเอง ก็อ่านได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ หรือความเห็นแรกใต้คลิปนี้ เฉพาะคนที่ใช้ Facebook นะครับ สามารถกดลิงก์อ่านดูได้เป็นรายละเอียดจาก เพจธกส BAC Thailand ซึ่งวันนี้ธกสเขาบอกว่าอสมมีเฮปลดล็อกวงเงินง่ายๆในมือคุณแค่มีแอป BAC Mobile นะครับธกสเขาเปิดให้ผู้กู้ที่เคยกู้สินเชื่อเงินด่วนคนดี คือเคยกู้ 20,000 มาแล้วนะครับ หรือใครเคยกู้ เงินด่วนกึ่งแสนเคยกู้ 50,000 มาแล้วนะครับ ที่ใครชำระงวดไปแล้วและใครชำระเงินต้น ตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปอสมอสสนะครับจะสามารถเบิกเงินทุนหมุนเวียนได้สะดวกขึ้น เบิกเงินทุนมาใช้ได้เลยนะครับ ผ่านแอป BAC Mobile นะแต่ว่าเราสอบถามธนาคารมาแล้วนะครับ จะต้องทำสัญญากู้ซะก่อน ทำสัญญากู้แล้วก็จะมีทุนหมุนเวียนให้เบิกใช้ผ่านแอป BAC Mobile สามารถไปถอนเงินสดจากตู้ ATM มาใช้ก็ได้ สามารถกดแอป BAC Mobile ชำระหนี้สินค้าต่างๆได้นะครับ แล้วก็มีเงินจากธนาคารธกสมาให้ใช้จ่ายเป็นเงินทุนหมุนเวียนได้นะ ก็พูดง่ายๆว่าคือกู้เพิ่มมาใช้ได้นั่นแหละนะครับ โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะมีสิทธิ์นี้ก็คือฟังครับ คุณสมบัตินะ ต้องเป็นอสมและเป็นอสสด้วยนะครับ แล้วก็ยังเป็นอสมอสสอยู่ ยังไม่ได้ลาออก ยังไม่ได้พ้นสภาพความเป็นอสมอสสยังมีค่าบริการ 2,000 บาทอยู่นะครับ จะมีความสะดวกรวดเร็วมาก จะมีเงินทุนหมุนเวียนให้ ใช้จ่ายผ่านแอป BAC Mobile ได้แล้วนะครับ คุณสมบัติก็คือ 1. ใครเคยกู้สินเชื่อ 20,000 อสมอสสมาแล้วนะครับ และต้องชำระเงินต้นมาแล้วไม่น้อยกว่า 5,000 นะครับ คือชำระหนี้เงินต้น 5,000 ขึ้นไป สถานะตอนนี้เป็นผู้ชำระหนี้เป็นลูกค้าปกตินะครับ ไม่มีหนี้เสียก็คือชำระหนี้ตรงตามงวดทุกเดือนนี่ อาจจะมีสิทธิ์เบิกเงินทุนหมุนเวียนผ่านแอป BAC Mobile มาใช้ได้นะครับ อันที่ 1 อันที่ 2 ใครเคยกู้สินเชื่อเงินด่วนกึ่งแสนอสมอสสก็คือเคยกู้ 5,000 50,000 นั่นแหละครับ ใครเคยกู้ 50,000 มาแล้วนะครับ และชำระหนี้เงินต้นมาแล้วตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปนะครับ ปัจจุบันสถานะหนี้ปกติก็คือเป็นลูกค้าที่ดีชำระหนี้ ตามงวดทุกเดือนนะไม่ขาดนี่มีสิทธิ์เบิกเงินทุนหมุนเวียนผ่านแอป BAC Mobile มาใช้ได้นะครับ คุณสมบัติข้อ 3 ครับ ต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และไม่เกิน 85 ปีณวันทำสัญญานะ ณวันสิ้นสุดสัญญาไม่เกิน85ปีทำนองนี้ครับ ข้อ4ไม่เป็นบุคคลล้มละลายไม่ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดไม่เป็นผู้ทุพพลภาพไม่เป็นผู้ไร้ความสามารถไม่เป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถ คุณสมบัติข้อที่4คุณสมบัติข้อที่5มีแอป BAC Mobile ของธนาคารธกส.ซึ่งถ้าใครมีแอป BAC Mobile แล้วก็ให้ทำการ ผูกอีเมลที่อยู่ในโทรศัพท์ของท่านนั่นแหละครับกับแอป BAC Mobile เพื่อยืนยันตัวตนและรับเอกสารจากธนาคารใครผูกอีเมลที่อยู่ในโทรศัพท์กับแอป BAC Mobile นะเมื่อได้รับก็จะทำการยืนยันตัวตนและรับเอกสารจากธนาคารจากนั้นก็คงจะมีการทำสัญญากันนะครับพอทำสัญญาก็จะมีเงินทุนหมุนเวียนให้สามารถเบิกจ่ายใช้ผ่านแอป BAC Mobile ได้นะครับและคุณสมบัติอื่นๆปัจจุบันนะยังเป็นอสมยังเป็นอสสนะครับ เงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธกส.กำหนด ส่วนการเบิกเงินทุนหมุนเวียนมาใช้หลังจากทำตาม ที่เราบอกนี้นะครับ เบิกได้เท่าไหร่ กู้ได้สูงสุดเท่าไหร่มาใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนนั้นรายละเอียดต่างๆเป็นไปตามที่ธนาคารธกส.กำหนดสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธกส.สาขาที่พี่น้องอสม.เปิดบัญชีรับค่าบริการนั่นแหละครับ นะ เป็นสาขาธกส.ที่เราเคยกู้ 20,000 มาแล้วหรือใครเคยกู้ 50,000 มาแล้วก็ สอบถามที่ธกส.สาขานั้นแหละครับตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นข่าวดีใครที่ชำระหนี้ 5,000 ขึ้นไปแล้วมีสิทธิ์เบิกเงิน หมุนเวียนมาจ่ายได้ในชีวิตประจำวันนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ากู้เพิ่มนั่นแหละส่วนกู้ได้มากได้น้อย ขึ้นอยู่กับธกส.สาขาของท่านนั้นกำหนด นะ ก็พูดง่ายๆว่าเราสามารถเบิกเงินมาใช้ได้เพิ่มเติมกู้เงินมาใช้ได้เพิ่มเติมนะครับ แต่ ต้องชำระหนี้สินเชื่อเดิมที่เคยกู้มาแล้วนะต้องชำระหนี้เงินต้น 5,000 ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีมาบอกพี่น้องอสมอสสทั่วประเทศครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว